ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.อีสานผนึกกำลังร่วม 47 หน่วยงานในโคราชขับเคลื่อน KORAT MICE 2021
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนเมืองไมซ์ซิตี้และยกระดับศักยภาพของเมืองและอุตสาหกรรมไมซ์ได้แก่การจัดประชุมองค์การ การจัดการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล การจัดประชุมขนาดใหญ่ และการจัดแสดงสินค้าและนิทรรศการ รวมถึงการจัดงานโดยประสานภาคีเครือข่ายองค์กร ภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาโคราชเมืองไมซ์ซิตี้ ซึ่งจัดขึ้นโดยจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน และศูนย์ส่งเสริมการจัดประชุมนิทรรศการ และการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาโดยมีองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดนครราชสีมากว่า 47 แห่ง ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง เพื่อขับเคลื่อนโครงการโคราช ไมซ์ซิตี้ Moving Forward Collaboration ณ เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช และโรงแรมเซ็นทรัลพอยต์โคราช ทั้งนี้มทร.อีสานมีการดำเนินงานและกิจกรรมเพื่อสนับสนุนโครงการในหลายรูปแบบทั้งการผลักดันห้องประชุมต่างๆของมหาวิทยาลัยให้ได้มาตรฐานไมซ์ของประเทศ การส่งบุคลากรอาจารย์ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เข้าไปร่วมเป็นคณะทำงานในจังหวัดในการพัฒนาโคราชไมซ์ทั้งด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรม การอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การพัฒนาพื้นที่ในจังหวัด เช่นการจัดการผังเมืองให้มีความเหมาะสม สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเป็นจำนวนมากสำหรับโครงการโคราช ไมซ์ซิตี้ Moving Forward Collaboration เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางมทร.อีสานได้ร่วมส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัด วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเดินหน้าผลักดันการท่องเที่ยวสู้โควิดพร้อมช่วยผู้ประกอบการทุกด้านเราเที่ยวด้วยกันฮิตต่อเนื่อง นายสราวุธแซ่เตี๋ยวคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าล่าสุดนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีนโยบายเน้นย้ำเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมผ่านมาตรการภาครัฐเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือการดูแลผู้ประกอบการในทุกด้านจากผลกระทบของโควิด -19 ซึ่งในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันยังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องโดยหากพบการติดเชื้อโควิด -19 ลดลงเรื่อยๆโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเชื่อว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักซึ่งส่วนตัวคาดหวังว่าในเดือนหน้าจะกลับมาฟื้นตัวได้นอกจากนี้มาตรการผ่อนปลนของสบค ช่วยให้การท่องเที่ยวในหลายพื้นที่กลับมาคึกคัก รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี